น้องแตงโมเนี่ยเป็นศาสนาคริสต์
อ๋อนี้เป็นรูปปลานะครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีตัวอักษรอยู่ทั้งหมด5ตัวครับ น้องแตงโมโปรดปรานนะครับ แบบนะครับได้ออกแบบมาตรงกลางเนี่ยฮะสังเกตง่ายๆว่าจะเป็นรูปผลแตงโมนะครับจะมีขั้วของแตงโมอยู่แล้วก็ จะมีลายล้อมด้วยดอกกุหลาบเนี่ยทั้งหมด 1,000 ดอกนะครับ 1,000 ดอกเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ เพื่อนๆแล้วก็ญาติพี่น้องรวมไปถึงคนที่รักน้องแตงโมฮะออกโอบอุ้มผลแตงโมอยู่เนี่ยครับ ตรงรูปจะสังเกตได้ฮะจะเป็นผลแตงโม ดู แต่วันอาทิตย์นี้น่าจะยุ่งเรื่องเลือกตั้งนะพี่ ตอนแรกผมดีไซน์จะใช้ไม้ฮิโนกิ ไม้ฮิโนกิเนี่ยผมได้มาจากหลวงพ่อที่ทางอีสาน ดูไหมฮะได้ไหมฮะเดี๋ยวผมให้น้องเขายก แนวความคิดนะครับก็ต้องย้อนหลังกลับไปนะฮะคือ มีคนเนี่ยเตรียมโลงไว้ให้น้องแตงโมเนี่ยค่อนข้างเยอะมากอย่างที่ทราบนะฮะจะเป็นผู้ใหญ่หลายท่านแล้วก็ทางผมเองแล้วก็ทางทีมงานเนี่ยก็มีความคิดว่าเอ๊ะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตหีบศพเนี่ย ก็อยากจะทำอะไรให้น้องแตงโมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับก็ได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ธงชัยนะครับซึ่งติดต่อประสานงานไปแล้วทางคุณแม่เนี่ยก็ได้บอกกับทางสุริยามานะฮะว่าให้ท่านอาจารย์ธงชัยเนี่ยฮะ เป็นคนตัดสินใจนะครับตอนแรกก็ท่านก็บอกว่างั้นเอาแบบมาดูเดี๋ยวมาดูกันอะไรกันอย่างนี้ก่อนแล้วก็ พอท่านเห็นแบบปุ๊บก็ แบบประทับใจฮะโอ้โหนี่ทำด้วยความตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยฮะก็เลยได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์ธงชัยทำให้สุริยาเนี่ยได้มีโอกาสได้ผลิตโลงให้น้องแตงโมครับนะ
วัสดุที่เราใช้มีอะไรเป็นพิเศษไหมครับพี่
เป็นถ้าเป็นไม้เนี่ยเป็นไม้สำหรับเผานะครับเป็นหีบสำหรับเผาอย่างที่บอกว่า น้องแตงโมเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำการเผาร่างนะครับก็ หลักๆแล้วเนี่ย เอกลักษณ์หรือ รายละเอียดของโลงเนี่ยจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับน้องแตงโมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดอกไม้ที่น้องเขาชอบนะครับแล้วก็เราก็ได้เอาดอกไม้ที่น้องเขาชอบมาสื่อความหมายก็คือเป็นดอกกุหลาบนะครับทั้งหมด 1,000 ดอกที่อุ้มผลแตงโมอยู่ตรงที่มีรูปน้องแตงโมอยู่นะครับแล้วก็ จะมีดอกทิวลิปนะครับที่น้องเขาชอบจะสื่อทางด้านเรื่องความรักความเสียสละ แล้วก็เป็นความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ เดิมทีเราออกแบบไปเนี่ยนะฮะ เราได้ดีไซน์เป็นรูปผีเสื้อ ซึ่งท่านอาจารย์ธงชัยก็ ขอปรับเปลี่ยนนิดหน่อยว่าทางศาสนาคริสต์เนี่ย ผีเสื้อเนี่ยจะไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับทางศาสนาคริสต์เท่าไหร่ท่านก็เลยให้คำแนะนำแบบค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เป็นความรู้เพิ่มเติมด้วยฮะว่าถ้าศาสนาคริสต์เนี่ยจะใช้เป็นนกเขาซึ่งเป็นตัวแทนของพระเจ้านะฮะเพื่อที่จะมารับดวงวิญญาณอันบริสุทธิ์เราก็ได้ปรับเปลี่ยนนะฮะทางด้าน หัวหีบนะครับกับด้านท้ายของหีบเนี่ยเราก็ให้สื่อความหมายเป็นดอกกุหลาบตูมนะครับแล้วก็เป็นดอกกุหลาบบานด้านหัวหีบเป็นดอกกุหลาบตูมเนี่ยแล้วเป็นนกบินเข้าหาเนี่ยคือเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับส่วนดอกกุหลาบบานเนี่ยให้เปรียบเหมือนว่า เบ่งบานและพร้อมที่จะร่วงโรยพร้อมที่จะจากไปอย่างสวยงามครับผมฮะ
การสร้างโรงใช้เวลานานไหมครับแล้วก็ใช้คนสร้างประมาณกี่คนครับ
การสร้างโรงเนี่ยใช้เวลาในการออกแบบนะครับประมาณ1อาทิตย์นะครับปรับเปลี่ยนไปมาแต่ระหว่างที่ผลิตนะครับใช้เวลา1เดือนนะครับเพราะว่า ทางท่านอาจารย์ธงชัยบอกว่ามีเวลาอยู่แค่ประมาณ1เดือนในการเตรียมนะครับซึ่งเราก็อยากจะได้เวลามากกว่านี้แต่ก็ ตอนนี้เราพยายามทำเต็มที่อย่างเรื่องงานออกแบบนะฮะเราก็ออกแบบด้วยการเขียนมือ ฮะเขียนมือวาดออกแบบออกมาเองนะครับแล้วก็ไปป้อนโปรแกรมไปที่เครื่องแกะนะครับแล้วก็แกะออกมาใช้เวลาแกะทั้งหมด10วัน10วันโดยที่เราไม่พักเครื่องเลยนะครับแล้วก็ผลงานออกมาจากดราฟแบบออกมาแล้วเนี่ยซึ่ง ผมเองก็ยังทึ่งนะครับว่า ออกมาแล้วออกมาได้แบบสมบูรณ์แบบมากแล้วก็เป็นอะไรที่ เกี่ยวเนื่องกับน้องแตงโมมากแล้วก็คุณแม่ก็คอมเมนต์นิดหน่อยฮะว่าอยากให้มีรูปของน้องแตงโมแล้วก็ช่วยเลือกภาพน้องแตงโมว่า เอาภาพนี้เพราะว่าน้องแตงโมดูยิ้มแล้วดูมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยครับ